สวัสดีจ้า มื้อนี้ขออนุญาตมาเป็นคลิปยาวนะคะ มาให้กำลังใจสำหรับครีเอเตอร์ทั้งมือใหม่และมือเก่า เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ ยอดวิวลดฮวบฮวบค่ะ บ่ว่าสิเป็นคนยังบ่ได้ผ่าน หรือว่าคนที่เพิ่งผ่าน หรือว่าคนที่ผ่านนานแล้วค่ะพี่น้องคะนะคะ ตอนนี้คือว่ายอดวิวจากคนที่เพิ่นได้หลักแสน เพิ่นก็เหลือหลักหมื่น คนที่ได้หลักหมื่นก็เหลือหลักพัน ทีนี้คนที่ได้หลักพันคือเฮานี่ค่ะ ก็เหลือหลักร้อยหลักสิบค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ ทางเฟซบุ๊กเองมีการปรับเปลี่ยนนะคะ เรื่องของนโยบายต่างๆนะคะ เรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆ หรือว่า AI ตรวจจับเข้มงวดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในคำเว้าคำจาบางคำเฮาอาจสิคิดว่ามันบ่ผิดค่ะ แต่ว่าถ้าเพิ่นตรวจจับเป็นภาษาของเพิ่น เพิ่นแปลออกมามันอาจสิผิดก็เป็นได้ อาจสิถูกลดการมองเห็นก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเฟซบุ๊กมีการปรับเปลี่ยนเจ้าของ พวกเฮาสิมาอยู่ซื่อๆ หรือว่าลงคือเก่าบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องคะ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะคะ จั่งสิไปรอด หรือสิเฮ็ดจั่งใดล่ะคะ ในเมื่อเฟซบุ๊กเพิ่นต้องการครีเอเตอร์โตจริง หรือว่ามืออาชีพโดยตรง เพื่อที่สิผ่านไปกับเพิ่น เพิ่นปรับนะคะ ระบบของเพิ่นเพื่อให้เป็นโหมดมืออาชีพโดยตรง โตเฮาก็ต้องปรับตัวเองเพื่อให้เป็นมืออาชีพโดยตรง จั่งสิไปนำกันได้ค่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะคะบัดนี้นะคะ วิธีการนะคะ สำหรับยาย ยายคิดแบบนี้ค่ะ หนึ่ง ลงคลิปบ่ให้คือเก่าค่ะ ลงให้มันหลากหลายขึ้น ลงให้มันสอดแทรกความรู้เข้าไปในคลิปให้มากขึ้น บางครั้งที่ผ่านมาคลิปเฮาอาจสิความรู้น้อยไปนิดนึง หรือว่าอาจสิไร้สาระไปหน่อยนึงนะคะ เฮ็ดให้มันมีความรู้ ให้มันคือคล้ายๆว่าเฮาเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะ สอง อาจสิทุ่มทุน ทุ่มทุนในที่นี้หมายถึงว่าอาจสิให้ผู้อื่นมาถ่ายให้นะคะ โดยการโตเฮาเองเป็นโตแสดง หรือว่าเพิ่มโตแสดงเข้ามาค่ะ อย่างบางคนทำกันเป็นครอบครัวค่ะพี่น้องคะนะคะ พ่อแม่ลูกเล่นกันเป็นทีม อันนี้เพิ่นก็สิได้ยอดวิวหลายขึ้นค่ะนะคะ อย่างยายเองนี่ ยายสิเป็นคนที่แสดงเอง สร้างเอง ทำเอง พูดง่ายๆว่า ตั้งแต่เขียนบท ตั้งแต่กำกับ ตั้งแต่เว้านะคะ หรือว่าเป็นโตแสดงนะคะ แสดงเองเบิด อันนี้ก็คือโตยายอ้อยเอง ต่อไปยายอ้อยอาจสิหาผู้มาซอยก็เป็นได้เด้อค่ะพี่น้อง หรือถ้าบ่หาผู้มาซอย ก็ต้องมาหาความรู้ให้มากยิ่งขึ้น เปิดสมองให้มากขึ้น ไปเบิ่งคลิปผู้อื่นให้มากขึ้น เพื่อที่สิมาพัฒนาคอนเทนต์ให้ของเฮาเอง เป็นตาเบิ่ง เป็นตาดึงดูด เนี่ยค่ะพี่น้องคะ เฮาสิมาอยู่ซื่อๆคือเก่าบ่ได้ หรือสิลงคลิปแบบเก่าเดิมๆ อาจสิได้ยอดวิวน้อย เพราะฉะนั้นการที่เฮาสิได้ยอดวิวหลายขึ้น เป็นหลักหมื่นหลักแสนคือเก่า อาจสิต้องมาปรับเปลี่ยนที่โตเฮาเอง เพื่อที่ให้เฮาเองอยู่กับเฟซบุ๊กได้ หรือเว้าง่ายๆว่าให้เฮาเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นความคิดของยาย เพราะฉะนั้นมื้อนี้ลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนคลิป ปรับเปลี่ยนแนวคิด ปรับเปลี่ยนคอนเทนต์กันละยังคะ พี่น้องคะ ถ้ายอดเฮายังอยู่ท่อเก่า เฮาอยู่บ่ได้แล้ว ถ้าเฮาสิหาเงินกับเพิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่สิหาเงินมันบ่ได้ง่ายค่ะ มันบ่มีหยังหล่นมาจากฟ้าแล้วมาเป็นของเฮา มันต้องมีความพยายาม มันต้องตะเกียกตะกายแหน่จักหน่อย เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะคะ เฮาต้องลุกขึ้นมาพยายามมากยิ่งขึ้น ตะเกียกตะกายมากยิ่งขึ้น หาความรู้สอดแทรกมากยิ่งขึ้น ถ้าตลกก็เพิ่มความตลกให้มันมากยิ่งขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อที่เฮาผ่านกฎผ่านเกณฑ์หรือว่าผ่านแล้วจั่งสิได้ค่าโฆษณา ถ้ายอดวิวบ่มา ค่าโฆษณาก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง ถึงสิผ่านแล้ว อย่างยายนี่ถ้ายอดวิวน้อยจั่งใดก็บ่ได้ค่ะ ขนาดผู้เพิ่นเป็นเพจใหญ่ๆ เพิ่นยังออกมาบ่นว่านะคะ ยอดวิวเพิ่นลด หรือว่ายอดวิวเพิ่นได้หลาย แต่ว่ายอดเงินน้อยลง ยอดเหรียญน้อยลง เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะคะ ลุกขึ้นมาสู้กันใหม่ ลองอีกสักตั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ลองอีกสักตั้งหนึ่ง ปรับเปลี่ยนแนวคิด ปรับเปลี่ยนแนวเว้า ปรับเปลี่ยนแนวที่สิทำลงไปให้หมู่เบิ่ง ดีบ่ค่ะ อาจสิได้ยอดวิวมาก็เป็นได้ สู้ๆเด้อค่ะ ยายอ้อยเอาใจซอยทุกคนค่ะ ยายอ้อยก็สิมาปรับเปลี่ยนตัวเองเช่นเดียวกัน ซอยๆกันเนาะค่ะเนาะ สู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ